ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ค่ำคืนแห่งงานราตรีเกียรติยศของชาวขาวแดง กตเวทิตา กสินาสิตานุสรณ์ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร รายนามผู้เกษียณอายุราชการ นายธีรพลบัวดี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล นายชัยทวีมีไกรราช ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นายวิทวัฒน์วงบาท ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นายรัฐศาสตร์สวัสดิ์มูล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นางภูลสวัสดิ์วสาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางวิไลพรบุญโยธยาน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เกษียณเกษมสุขล้น วาระเลิกแล มุทิตาคารวะ วาดไว้ ทรงสิทธิ์มุ่งมานะ ถึงฝั่งแล้วนา พร้อมพักวางพายไซ สุขได้วัยเกษียณ รองธีระ แกร่งกล้า แสนดี พละท่านมากมี พึ่งได้ บัวดียิ่งศักดิ์ศรี งามเด่น อุ่นแก่ผู้อยู่ใกล้ รักร้องรองที ท่านอยู่ยงยึดมั่น คุณธรรม ฟันฝ่าเป็นผู้นำ ลูกน้อง การเงินอุปถัมภ์ ห่อนเว้น มากมิตรต่างแซ่ซ้อง กึกก้อง ลือนาม
ในโอกาสที่ ผมจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการดรยงยุทธเขื่อนขันธ์ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะคุณครูและบุคลากรของโรงเรียนทุกคน ที่ให้ความร่วมมือ ในการทำงานของผมด้วยดีมาโดยตลอด นะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
พูลสวัสดิ์ท่านนี้ นามวิไล โดดเด่นด้วยน้ำใจ แจ่มพร้อม รักจริงยิ่งสายใย คอยห่วง ลูกศิษย์รักห้อมล้อม โอบอ้อมอารี มีสวนปลูกป่าไม้ งอกงาม หญิงแกร่งผู้เดินตาม จิตตั้ง มิ่งขวัญทุกเขตคาม นามเด่น เลื่องชื่อลืออยู่ยั้ง สวัสดิ์ไซ สุขเกษียณ
ที่มาอยู่ที่สกลราชวิทยานุกูลนั้นมีความประทับใจ อย่างมากเลยนะคะ ก็คือการที่ได้ทำงานร่วมกับคนอื่น อย่างมีความสุข เพราะว่าได้รับคำแนะนำจาก ครูบาอาจารย์ เพื่อนร่วมงานพี่ต่างๆนะคะ ให้ คำแนะนำเป็นอย่างดีในการทำงาน ก็เลยทำให้มีความสุขกับการ ได้ทำงาน ถือว่า เป็นที่ทำงานแห่งสุดท้ายที่ตัวเองประทับใจ นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานอย่างมากนะคะ อยากขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ทำงาน เพราะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของชีวิต ทำให้เรา ดำเนินชีวิตในการทำงานมาจนถึง เกษียณได้อย่าง ถือว่ามีความภาคภูมิ มีความภูมิใจในการทำงานอย่างมาก
วิทยวัฒน์ท่านแกร่งกล้ากำลัง สอนสั่ง ลูกศิษย์ ปังได้ วงบาทสกุลดัง มากล้ำลือนาม อดิเรกของท่านไซ เด่นแท้จักรยาน การงานท่านมิได้ ละเลย เป็นที่ศิษย์ชมเชย เก่งกล้า อดทนไม่เมินเฉย หน้าที่ครูเฮย สุขภาพไม่เคยล้า ค่าล้ำน้ำใจ
สำหรับเพื่อนร่วมงานนะครับก็ทุกคนก็โอเคนะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ทั้งผู้บริหารก็ให้ความเป็นกันเอง ดูแลด้วยกัลยาณมิตรนะครับ ก็นับว่าเป็นบุญนะครับ ที่ได้พบเจอทุกคนนะครับ เพราะว่าการที่เราพบเจอกันก็นับว่าเป็นบุญวาสนา ที่มีต่อกันนะครับแต่เมื่อพบแล้ว ก็ต้องมีการจากมันเป็นเรื่องธรรมดา สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับผู้บริหารและก็เพื่อนร่วมงานนะครับ ก็ขอให้คุณครูทุกคนนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ
วิไลพร เพริศพริ้ง พรรณนา รำร่ายกิริยา แช่มช้อย สำเนียงเสน่หา หวานแว่ว ดีเด่นได้เต็มร้อย แซ่สองก้องคุณ ดุจพิกุลการช่อ อรชร ทรงเครื่องงดงามงอน แน่แท้ ผู้เป็นสุขศรีสมสมร สอนสิทธิ์ ครูแม่วิ วิไลแล้ ทั่วล่า ลือศิลป์
สกลราชวิทยานุกูลเป็นบ้านหลังใหญ่ ที่มีหลายห้องมาก บางครั้งก็เราก็จะเหมือนกับว่าเปิดประตูไม่เห็นกันในแต่ละห้อง แต่ว่าสิ่งที่สังเกตและชื่นชมได้มากก็คือว่าทุกครั้งที่มีกิจกรรมของโรงเรียน แต่ละฝ่าย แต่ละกลุ่มสาระ แต่ละงานก็จะร่วมแรงร่วมใจกัน ปฏิบัติงานจนสำเร็จลุล่วงด้วยดี นั่นหมายถึงว่าทุกคนรู้และมีวินัย มีความรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ขอขอบพระคุณคณะท่านผู้บริหารที่ได้ให้ความรักความเมตตา ขอขอบคุณน้ำใจจากเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนที่ได้ให้ความร่วมมือทุกครั้งที่ร้องขอ ขอขอบคุณน้ำใจที่จัดกิจกรรมทุกสิ่งด้วยความตั้งใจ ขอเก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้ตลอดไป ขอขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ชัยทวีว่าไว้ใส่ใจศิษย์เอ่ย สอนฟุดฟิดฟอไฟ ใฝ่เฝ้า คอยเป็นห่วงเป็นใย ใกล้ชิดศิษย์นา แนะแต่สิ่งดีเข้า ขจัดร้ายภัยพาล บุญงานมีข้าวจี่ จรุงใจ หอมกรุ่น อวนกลิ่นไกล อร่อยล้ำ ไว้ชื่อว่าครูชัย สกลราช ดีเด่นเป็นสิ่งค้ำ เลิศน้ำใจงาม
ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจะพูดถึงความประทับใจนะครับนะก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งเนาะก็จะพูดถึงความประทับใจที่อยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นระยะเวลาไม่นานนะครับแต่ก็ถ้ารวมถึงการที่ เป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็ สิบกว่าปีนะครับ สำหรับผมก็ สิ่งที่จะฝาก แก่ครูรุ่นน้องนะครับก็ขอฝาก เพราะว่าโรงเรียนสกลราชวิทยากูลนั้นเป็นโรงเรียนเก่าแก่นะครับมีคุณงามความดี มาเนิ่นนานนะครับ อายุก็ร้อยกว่าปีเนาะก็ ขอให้สืบสาน เจตนารมณ์ของ คณะครูบาอาจารย์รุ่นเก่าที่ได้สั่งสมมาเป็นอย่างดีเนาะก็ เชื่อว่าพวกเราก็คงจะ จรรโลงเกียรติภูมิของโรงเรียนสืบไป
รัฐศาสตร์พร้อมพรั่ง กำลัง นำวิชาสอนสั่ง แกร่งกล้า กีฬาเก่งถ้วนทั้ง ทุกสิ่ง โดดเด่นเป็นเลิศล่า น่าน้อมชื่นชม สมดังหวังวาดไว้ ใจพา ไหวว่องวิ่งกรีธา ว่าล้ำ ฟุตบอลเล่นเฟ้นหา ตั้งต่อ ทีมเฮย น้ำจิตใจดีค้ำ ค่าแท้ ครบครัน
สำหรับ การปฏิบัติหน้าที่ราชการก็ถือว่าผมประสบ ผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง สาเหตุจากผมมีสี่ดอ ดอที่หนึ่งคือได้โรงเรียนที่ดีมีคุณภาพระดับจังหวัดสกลนคร ดอที่สองก็คือได้ผู้บริหารที่ดี และเพื่อนครูที่ดีมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ดอที่สามคือได้นักเรียนที่ดีมีคุณภาพมีความรับผิดชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดอที่สี่ก็คือ ได้ครอบครัวที่ดีสมบูรณ์คือต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน ผมขอฝาก น้องๆให้ดูแลโรงเรียน และนักเรียน ให้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปส่วนพี่ ก็จะคอยให้ความสนับสนุน อยู่เคียงข้าง เสมอขอบคุณครับ
อัญเชิญปวงเทพไทย รักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมมา อยู่เฝ้า สรรเสริญลาภยศคณา พร้อมพรั่ง มีสุขทุกค่ำเช้า เปี่ยมล้น เกษียณเกษม อำนวยการผลิตโดย
ยังไม่จบนะครับ ยังมีความสนุกสนานรออยู่
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังตุดเทียนที่ต่อสองคนดังตุดเทียนที่ต่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันจะไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าวันนี้ช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันที่น้ำพิงข้างทางเจาะโรที่ต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งโด่งดังดูหนังขายยา ครั้ง หนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอกับเซียมซี เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันและไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าปฏิชาสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจีนข้างทางเจาะรั้วต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งโด่งดังหลังคายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอจากเซียมซี เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันและไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าปฏิชาสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจีนข้างทางเจาะรั้วต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งโด่งดังหลังคายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอจากเซียมซี